คุณชูชาติคะก่อนที่จะผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเราต้องลำเลียงถ่านหินจากก้อนใหญ่นะคะแล้วก็มาย่อยให้เล็กลงจนเป็นผงอะค่ะทำไมเราใช้เป็นก้อนๆไม่ได้ล่ะคะ
ครับการเผาไหม้ของถ่านหินเนี่ยก็เป็นก้อนใหญ่ก็เผาไหม้ได้นะฮะแต่ซึ่งโรงไฟฟ้าเก่าๆที่ที่กำลังผลิตต่ำๆเนี่ยก็ยังใช้เป็นก้อนอยู่
ค่ะ ณปัจจุบันมีมียังใช้เป็นก้อนไหมคะ
ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วครับโรงไฟฟ้าแบบเดิมจะไม่มีแล้วเพราะว่าการเผาไหม้เป็นก้อนเนี่ยจะเผาไหม้ได้ช้านะครับแล้วก็การเผาไหม้ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
โรงไฟฟ้าที่ใหญ่ขึ้นมากำลังผลิตสูงขึ้นเนี่ยเราต้องการการเผาไหม้ที่สมบูรณ์นะฮะแล้วก็ให้ผลิตให้เผาไหม้ได้รวดเร็วเราก็ต้องต้องบดให้ละเอียดเพื่อเพิ่มผิวสัมผัสของเม็ดถ่าน
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งละเอียดมากเท่าไหร่ก็การเผาไหม้ก็จะสมบูรณ์ขึ้น
ค่ะเป็นการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ
ครับ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็ทำให้ โรงไฟฟ้าประสิทธิภาพสูงขึ้นทำให้การใช้ถ่านได้
ค่ะ
ได้ทรัพยากรของของประเทศเราเนี่ยใช้ได้อย่างสมบูรณ์นะครับคุ้มค่าครับผม
คุ้มค่าใช่ไหมคะค่ะ